โทรหาเจ้ดีกว่าเว้ย
ฮัลโหลว่าไงจ้านางแก่งกระจาย
โอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ยสรุปแก่งกระจายหรือแก่งกระจาน
เอ้ยแล้วตกลงมันคือแก่งอะไรวะ
แก่งกระจายแก่งกระจาน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละอีนี่มันคือแก่งกระจานโอ้ย
เฮ้ย
โอเคแล้วยังไงเนี่ยวันนี้ ที่คุยกันไว้เนี่ยว่างไหม
เดี๋ยวเช็คคิวแป๊บเจ้ แม่งกระดานโล่งชิบหายเลย ว่าง
ว่างเหรอ
ว่างเวอร์
เออ ว่างเวอร์โอเค
ใครก็ได้จ้างกูทีอะไรอย่างงี้
เออก็ดีก็ดีแล้วแล้วผลิตภัณฑ์ที่ให้หาเป็นยังไงมั่ง
โอ้ยเอ็กซ์บึมนมสามสี่บวก
อ๋อจริงป้าโอเคกูดแรง
ดู สาวเอ็กนางเอกเอวีได้เลยล่ะ
โอ้ยสุดยอดแล้วนี่เดี๋ยวจะเข้ามาหาเจ้หรือเปล่าเนี้ย
เข้าไปจ้า
เออโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเคฮะ
ค่ะสวัสดีฮะ
บายบายฮะ
โอ้โหหมีอึม
อะไรอะบอส
เดี๋ยวนี้นะทำงานแย่ลงทุกวันทุกวัน
ช่วงนี้ยุ่งอะบอส
ยุ่งอะไรนี่ดูโต๊ะฝุ่นจับเคลอะเต็มไปหมดเลย
นิดนิดหน่อยหน่อยยุ่งตลหูยุ่งยุ่งมากเลยเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อยเลยเห็นปกติเห็นถูไปถูมาถูทั้งวันเลย
งอนบอสงอนบอสเลยค่ะที่แล้วเอาใครมาทำงานก็ไม่รู้เนี่ยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
งอนอะไร ก็จะอีอึมจะเป็นคนไอทำความสะอาดรถหรือไงอยากจะไปขัดรถ
ก็อยากจะแต่งตัวแบบแบบแบบไปขัดบ้าง
ไม่ได้เรื่องเลยแล้วไปนั่งทำไมข้างบนน่ะ
พับผ้าพับผ้า
พับผ้าอะไรขนมเต็มไม้เต็มมือเลยนี่กินอย่างเดียวแล้วงานการไม่ทำเลยเดี๋ยวนี้
อันนี้ เอาพับไปกินไปบ้างเหอะ
โอ้โหสภาพนี้ไม่ไหวแล้วนะจะต่อไป
ช่วงนี้ผอมลงเยอะแล้ว
หาคนอื่นมาทำงานเราดีกว่า
โอ้ยหยุด
ผอมลงเยอะ
อะไรเอ้ย
ขึ้นเสียงเหรอ
ขอโทษครับ
อีมีเอิม
ฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
พับผ้าซอ
เอออะไรของมึงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตลอดเลยอ่ะบอส
มึงลงมาเลยมึงลงมาเลย
ลงมาเลยเลยทำงานทำการได้ละ
นี่
โอ้โห
หยุดเถียงแล้วฟังก่อน
อะไรเอ้ย อะไรครับ
เดี๋ยวจะมีแขกมา
มีแขกไม่เอารับแขกอะไรช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีมีคงมีแขกอะไรแถวนี้
ซอหาใครมาอีกเนี่ยซอหาใครมาอีกอ่ะโอ้
เออ
โอ้ยก็จะเอามาแบ่งเบา
ตลอดเลยอ่ะ
เสียงอะไร
ภาระ
ที่ทำงานครับ
กันเนี่ยวุ่นวายเสียงดังออกไปข้างนอกเลย
เอา มาแล้วนี่ไงแขก
อ๋อนี่แขกเราเหรออ๋อ
ใครเนี่ย ใช่
อ่ะนั่นไงนั่นไง
แขกคนนี้
ใช่
ต้องต้อนรับหน่อย
ไม่ได้
นี่เป็นเป็น
ขอนี่ต้อง
เลยบอสนี่
วีอาร์
เป็นการ
ไม่ได้
โอ้
ต้อนรับ
เลย
ตาย
หน่อย
เนี่ย
ตายตายโอ้ดูดูรักกันนะดูรักกันนะโอ้โอ้โหดูรักกันเนาะดูโอ้ยเหยียบ
รู้ป่ะ โอ้โหต้องต้อนรับนี้
โอ้โห
ตีน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อเหรอนี่
ไม่เขาเขาเรียกว่าเป็นการรับน้อง
พี อาร์ นี่พี
ไม่นี่
อาร์ใหม่
นี่ผลิตภัณฑ์เรา
ไม่ใช่นี่ พี อาร์
อ๋อนี่จะมาทำ พี อาร์ อ๋องั้นต้องกอดรับน้องอีกทีนึง
ว่างเหรอว่างอะสิโอ้ยพอแล้วเฮียพอแล้วพอแล้ว
อ๋อพอแล้วเหรอ
มาแย่งงานปะเนี่ยมาแย่งงานหรือปะเนี่ย
นี่จะมาทำงานแล้ว
ใช่นี่จะมาทำงานแล้วเป็นไงผลิตภัณฑ์
อ๋อ
โอ้ยสวยเอ็กนมสะบึม
จริงมาก
สามสี่บวก
แล้วแล้วนี่ช่วงที่ผ่านมาไปไหนมาไหนบ้างปะเนี่ยแล้วมาใครแล้วจะไปไหนที่ไหนแล้วจะไปทำอะไรที่ไหนต่อหรือนี่ไป
แล้วเป็นไงล่ะ
เออ
ไหนนี่จะไปไหนเนี่ย
ก็จะมาหาเจ้เนี่ยคุยเรื่องงาน
อ๋อ
อืมนัดกันไว้เอ่อแพตตี้ พี อาร์ ใหม่ของเรา
เดี๋ยวนะเจ้ออกจากบ้านก็ไม่มีนมกลับอยู่ในบ้านก็ไม่มีนม
มึงเสือกอะไรกับนมกูเดี๋ยวมันจะเอาผลิตภัณฑ์มาให้
สวยเวอร์
สวยเวอร์เลยเหรอ
มายังล่ะอยู่ไหนล่ะผลิตภัณฑ์อ่ะ
มาแล้วเนี่ย เนี่ยก็เดี๋ยวลงจากรถอยู่
เออไป
ฮัลโหลอีบาสอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อหน้าบ้านแล้วเหรอเออเข้ามาดิเปิดประตูเข้ามาเลยบ้านกูเออแค่นี้แหละ อีปวกนี่หน้าบ้านนี่ยังมาช้าอีก
นินทาอะไรกู
โอ้ยช้านะมึงขาสั้นๆเนี่ย
โอ้ยขายาวมากไหนยื่นหน่อยสิ
อย่า
รีบมานี่คือให้กูมาทำอะไรจ๊ะ
อ๋อมาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราวันนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผลิตภัณฑ์อะไร
้ ไหนกูดูนมดีผ่านไหมเออรายการนี้เขาเน้นนมไม่สัตว์
อุ้ยถ้ากูไม่ผ่านก็ไม่มีใครจะผ่านแล้วล่ะจริงๆ
เออ
ทำไมให้กูทำอะไร
เอาเฮียหืนมาแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยววันนี้เฮียจัดการให้เอง
เฮียคือใคร
เฮียคือ
เนี่ยคือบอสใหญ่ของรายการ
โอ้ยสวัสดี
อ๋อ
เรา
ค่
สวัสดีคร
ไหว้
ะ
ับ
ผู้ใหญ่อย่าไหว้อย่างนั้น
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ว่ายังไง อ๋อว่าอย่างนี้เหรออย่าพึ่งนะปกติเขาไหว้ผู้ใหญ่กันแต่นี่อยากผู้ใหญ่อยากไหว้คืนบ้างอะ
เดี๋ยวนะเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
เดี๋ยววิธีวิธีสอนไหว้ผู้ใหญ่
เอาไหนยังไงครับยังไงครับ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไป
นี่เป็นลูกคุณหนูมาจากไหนครับ อย่าพึ่งนะวันนี้น้องแพทเราจะมาทำเป็น พี อาร์ ผลิตภัณฑ์ของน้องแพตตี้
จะรัวตาม
จะรวยนะ
ผลิตภัณฑ์แนะนำซิสัดส่วนอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ แอร์บัสค่ะก็สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ ค่ะ
อ้าวไอสัตว์ไม่ใช่สามแปดเนี่ยกูรู้นึกว่าสามแปดเฮ้ย
เฮ้ย เบาๆค่ะทำไมเหรอคะ
นี่สามหกเลยเหรอ
นมหรือหัวเด็ก
ลูกมะพร้าวจ้า
ไม่ปกติปกติที่บ้านมีแค่สามสองสามสิบยี่สิบเจ็ด
อ้าว
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงอ้าวอ้าวอ้าว
ที่รักกูมาแล้วที่รักกูมาแล้วเหยียบให้ที่รักกูนั่งเลย
หัวเด็กเลยกันครับ
ฮะอันนี้ที่รักเหรอสวัสดีค่ะ
งั้น
อีนี่เป็นใครเฮีย
ผลิตภัณฑ์ตอนเทปสองจำได้ไหม
อ๋อหน้าคุ้นๆนะ
น้องแพตตี้
แพตตู้
แพตตี้
ถูก
ถูก
อี
แล้ว
แล้วจริงๆชื่อ
แพท
อี แพท
ปกติชื่อ อีแพทค่ะ
เอ้า นี่สรุปมันเป็นคู่จิ้นมึงนี่ใช่ไหม เห็นว่ามึงอยากกินกันมานานละกูรู้นะ
ใหม่
มันมายังไงวะ
เราจะบอกว่าต่อไปเนี่ยน้องแพตตี้ก็จะมาเป็น พี อาร์ ฟรีแลนซ์ให้กับบริษัทเราแล้ว
จริงไหมมะ
จริง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองนะเพื่อนตั้งแต่ว่างงานมาเป็นสองสามเดือนนะ
อันนี้ว่างงานมาสองเดือนแล้วเหรอ ก็มาเข้าเรื่องกันก่อนว่า วันนี้น้องแพตตี้พาน้องอะไรนะครับ
แอร์บัสค่ะ
เอาแอร์บัส
แอร์บัสตัวเอส
ส่วนใหญ่จะเจอคนเรียกผิดอ่ะ น้องแอร์แบ็กแอร์แบ็กเงี้ย
แอร์ แอร์แบ็กแอร์แบ็กใหญ่ด้วย
ตุ้มมากก็นี่ไงเดี๋ยววันนี้เรามาตรวจสอบคุณภาพของแพตตี้พามาต้องตรวจสิ
ต้องตรวจอีกเหรอ ไม่ต้องตรวจแล้วผมไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านเพราะอะไรรู้เปล่า
หืม
นี่กลัวอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
กลัวอะไร
เป็นโรคปอดบวม
ปอดบวม
ปอดบวม
อ๋อคันไหมคันไหม
ใช่ช่วงนี้ฝนตก
เอาคานในเก้า
คันไหม
ว้าย
โอ้ย
คันคันคัน
คัน
หายคันแล้วค่ะ
ในเมื่อวันนี้ถามว่าดีว่าในเมื่อวันนี้เราคนเก่าพาผลิตภัณฑ์คนใหม่มาเนี่ย
ก็เห็นตัวเองแบบเออโด่งดังจากรายการเนี้ยค่ะก็แบบ
โด่งดังเลย
อ๋อ
ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ้ใครบอก หรือว่า
ก็แบบเดี๋ยวอันดับแรกขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยค่ะ
โอ
ผู้หญิงคนนี้มีแฟนคลับค่ะ
้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแพทก็ต้องพาผลิตภัณฑ์ไปแนะนำตัวกับ เอช อาร์ ก่อนแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึง
อ๋อ
หมดแรงแล้วเหรอ
หมดแรงแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลยแค่นั่งใกล้กันสักพัก
เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮีย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแพทก็ต้องพาผลิตภัณฑ์ไปแนะนำตัวกับ เอช อาร์ ก่อน
อืม
เช็ดอ่า
เออ
ไปยัง
ไปไหนอะ
ไปแนะนำตัวกับ เอช อาร์ ก่อน
เออไปเลย
ไป
ลุกลุกลุก
โอ้โห เป็นไง
น้องแอร์แบ็กใช้ได้เลย
แอร์บัสแต่มีแอร์แบ็กติดตัว
อย่างงี้ นึกว่าหัวเด็ก
แล้วของแพตตี้อะ
เฮ้ย
อะไรนี่อะไร นี่อะไร
ฮะเช็ดขยี้
ขยี้ บี้
บี
บิด
ได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันเฮียติดงาน
เอา ใครงานอะไรอ่ะ
มีงาน
เพิ่งขึ้นได้
เออนึกขึ้นได้
มีงานจะไปดูมันเปลี่ยนห้องน้ำมีงาน
มี มีงาน มีงาน
เออ
เดี๋ยวเฮียไปก่อนแล้วกัน ไปละ
โอ้โห
นี่มันนอนหรือมันสลบ คิตตี้แรดวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหนูตายสงสัยจะตายอ่ะเดี๋ยวหนูนั่งรอเฮียตรงนี้นะเดี๋ยวเฮียเขาจะมา
ตาย โอเคค่ะ
ตรวจสอบผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอาอีปวกเป็ดเฮ้ย
พี่ต้องปาบ
อ้าวโอ้โหตายตายตายกู
กำลังฟินเลย
ถึงขั้นแรดสลบหมดแรงนี่มึงทำอะไรเนี่ยมึงกินกล้วยแรดใช่ไหม
เปล่า
เอาเปล่าเอออันอันนั่งรอนั่งรอ
โอเค
โอเค
เออเออ
ยืนไหมใกล้ไหมใกล้เอ
อ่า
เอ
อโอเค
อเอออีนี่ไม่ใช่เฮียอย่า
ดี
อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอะมานี่มา
เอาไม่ใช่
อ้าว
ช่วยงานกูออกมาเลยออกมาเดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
งานเยอะแยะมาทำอะไรอีก
โอ้โห
ไอห่านไอห่านไอห่านล้านด้วยมาเร็วๆ
อืม
โอ้ยได้เวลาแล้ว
ค่ะ
น้องไอ้บาส
ค่ะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีเรื่องการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เรายังมีแบบว่าปล่อยให้เป็นแบบ Free time ชิลๆไปก่อน
ค่ะ อือหือ
แต่ว่า
ได้
เคยไหมเคยเห็นคนเล่นมายากลแล้วสงสัยไหมว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไง
เคยนะหลายรอบ
จริงเหรอหลายรอบนี่คืออะไรครับ
อืม ก็ก็สงสัยไงคะเออ
อ๋อสงสัยหลายรอบเฮียก็เอ๊ะอะไรหลายรอบ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเออ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยววันนี้เฮียมีมายากลมาแสดงให้ดู
ค่ะ ก็อยากเห็น
อยากเห็นเดี๋ยวจัดให้
โอเค อ่า
มายากลเฮียนี่ง่ายๆเลยแต่พอเล่นเสร็จแล้วจะทึ่งอึ้งเสียวเลย
อึ้งทึ่งเสียว
อ๋ออึ้งทึ่งเสียวต้องอึ้งก่อนนะแล้วทึ่งแล้วค่อยเสียวตามมา
อึ้งทึ่งเสียวอืม ใช่ใช่ อ่าอ่าใช่
เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้โหมายากลนี้แบบ
อันนี้เป็นผ้าแบบมาจากเดวิดเลยใช่ไหม
สุดยอด ไม่นี่ผ้าธรรมดา
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นให้เป็นเป็นเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เลย
โอเคได้
นี่ผ้าธรรมดาเห็นไหมเห็นไหม
แต่หน้าเฮียแบบไม่น่าเชื่อถือว่าจะเล่นมายากลได้อะ
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูว่าเล่นได้ป่ะนี่ผ้าธรรมดาเห็นไหมผ้าธรรมดา
อ่าโอเคได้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  ค่ะ
ดูนะ
อ่า
อัลลอฮ์ซับบะคาซาราบะซารา
อืม
เอาเฮียไปไหนอ่ะ โอ้โหเอช อาร์ใช้งานกูประจำเลย เคยเคยดูมายากลไหม
มายากล ยังไม่เคยเลยค่ะอ่าใช่ค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมอันนี้อันนี้ เออปากนมไม่มีอะไร
ค่ะไม่มีอะไร
ครับผม
อ่า
มันเป็นนี่ครับมายากลจากนี่เลย
อืม
ผ้าจากคอปเปอร์ฟิลเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะฮะ
โอ้โห โอ้โหผ้านี้แบบอือหือขอขอ
อืมดีนะดีไหมอืมใช้ได้เลยล่ะ
โอ้โห พิเศษมาก
ตั้งใจดูที่ผ้าดีนะโอเคอย่าอย่านิ่งๆนิ่งๆนะโอเคดือ
อ่า โอเค อ่าอ่านิ่งนิ่งนิ่ง อื
หืม
ม
เดี๋ยว
ฮะ
กูหายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันเหรอหายใจไม่ทันเหรอนี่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 เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
Good Feeling.
หื่นตึงเปรี๊ยะ